ร้านแรกที่เรากินก่อน ร้านแรกที่เรากินคือมีหมูแดงหมูกรอบมีไข่กุนเชียง
อ่ะ
มาร้านตะกี้นี้นายชั่วก็คือมีหมูแดงหมูกรอบไข่แล้วก็ไม่มีกุนเชียง
ใช่ ไม่มีกุนเชียง
มาร้านนี้ก็คือมีหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงแต่ไม่มีไข่
หมูแดงหมูกรอบกุนเชียงไม่มีไข่
ต้องบอกว่า3ร้านตั้งแต่เช้ามาคือไม่มีร้านไหน
โอ้ไม่ผิดหวังสักร้านเลยคืออร่อยทุกร้านจริงๆ
เขามีจุดเด่นรสชาติเอกลักษณ์ไงเพราะว่าถ้าเหมือนกันมันคงแบบไม่สนุกอะเนาะ
ใช่แล้วมันต่างกัน มันไม่มีร้านไหนที่ชัดเจนอย่างบางทีเราไปเลือกแบบอันนั้นอร่อยกว่าอันนี้อันนี้อร่อยกว่านั้นอันนี้คือแบบเลือกไม่ได้
อร่อยหมด
ใช่
วันนี้ฉันอยากกินแบบรสจัดอาจจะไปร้านในชัววันนี้ฉัน
ใช่
เออ
อยากกินแบบสบายๆเหมือน
เหมือน homey
ก็ไปร้าน
ก็จะไปร้านแรก
ยงเสง
ยงเสง หรือใครอยากทานร้านที่แบบว่ารสที่แบบว่ารวมๆแล้วโอเค
โอเคกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาที่ตั้งฮาเสง
ประมาณนั้น
มากินคู่กับ
จ้ะ
เป็ดเกาเหลาเป็ดแสนอร่อย
เกาเหลาเป็ด จะดีมาก ค่ะ
คนเยอะทุกเจ้าเนาะวันนี้ที่เราไปกิน
ใช่คนเยอะทุกเจ้าค่ะ